แอฟ ทักษอรพูดเรื่องแฟนล่าสุด เรียกได้ว่ากำลังมีความสุขมากสำหรับสาวแอฟ ทักษอรตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดก็สวยวันสวยคืนกันเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าปัจจุบันนั้นจะอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว และก็แน่นอนว่ามีหมอช้างหนุ่มๆแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบกันบ้างละค่ะ ซึ่งล่าสุดคุณแม่แอฟเอง ล่าสุดก็ต้องบอกว่าและดูมีความสุขมากค่ะ และพอโดนนักข่าวถามว่าจริงไหมที่แม่แอฟซุ่มคบเด็ก ซึ่งหนุ่มตีก็บอกแบบยิ้มๆว่า ให้พี่แอฟเป็นคนมองเองดีกว่าว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร เพราะตีชื่นชม ชอบพี่แอฟส่วนตัวอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ ชอบผู้หญิงสไตล์ที่มีความน่ารัก ความสวยจากภายใน ถ้าตีเป็นเด็กคนนั้นก็คงจะดีมากๆ ตีตอบไม่ได้ เพราะส่วนตัวของตีเอง พี่แอฟก็เป็นกำลังใจดีๆให้ตีอยู่แล้ว มีการพูดคุยทักทายกัน นอกจากนี้ในวันเกิดของหนุ่มตี ทางแอฟก็ยังส่งเค้กวันเกิดให้อีกด้วย รวมไปถึงทิมพิธานักการเมืองดังที่ถูกโยงจับตามองด้วย และก่อนหน้านี้ทางด้านทิมก็ยืนยันว่าโสดสนิท หลังสื่อแซวถามถึงความสัมพันธ์กับแอฟ ทักษอร เจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีแต่ออกอาการหน่อยๆ ซึ่งทางนี้ทางด้านแม่แอฟเคยออกมาพูดเรื่องสถานะหัวใจ ไม่มีดาราเด็กจีบทุกคนก็คุยๆกัน แต่กับคุณทิมพิธาโดนเยอะหน่อยเพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว รู้จักกันตั้งแต่ประมาณอายุสิบกว่าปีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าเพื่อนหรือไม่ก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนกับนักแสดงรุ่นน้องมาจีบไม่มีทุกคนก็คุยกันหมดค่ะ
Cruising down I five. I get ready, lost on Mulholland Drive. Steady, cruising down I five.